น่าจะคนละเรื่อง
อ๋อ เห็นแล้ว
อ่ะอ่ะพี่อ๋อมเป็นไงบ้างกลับมารับละคร
ค่ะ ก็ก็รับอยู่เรื่อยๆค่ะ ค่ะก็สนุกค่ะ
อ่า
แล้วก็เป็นมันเป็นชีวิตของเราอยู่แล้วอะค่ะเอ่อคือเหมือนกับว่าเราเกิดมาในวงการนี้ก็เริ่มมาจากละครอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้มาร่วมงานกับแบบพี่ๆนักแสดงแล้วก็น้องๆเด็กรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอะไรที่มันสนุก แล้วก็ชอบเล่นบทบาทที่มันไม่เหมือนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อืมเพราะอย่างก่อนหน้านี้เราไปทำหลาย part คนก็เลยงงว่าเราไม่รับละครไม่รับงานแสดงไม่รับบันเทิงแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
หรือเราจะ
อ๋อไม่จริงๆแล้วอะรับคู่กันอยู่ค่ะหมายความว่าครั้งก่อนน่ะก็ก็ยังถ่ายละครอยู่แล้วก็ on air ไปด้วยเหมือนเรื่องก่อนก่อนหน้าเนี้ยค่ะก็พอจบปุ๊บแล้วก็มีพิธีกรมี
อืม
part อื่นที่เราทำแล้วก็เนี่ยก็มีละคร
เราเราแบ่งกันยังไงบ้างครับพี่แบบในในแต่ละหมวดที่เราทำ
แบ่ง part ความชัดเจนไงเพราะว่างานมันค่อนข้างโดด
ใช่
มันถึงแตกต่างกันนะครับ
ก็แบ่งแบ่งยังไงอะเหมือนกับว่าละครก็จะเป็นอะไรที่มันคุ้นเคยอยู่แล้วอะนะคะก็เหมือนกับเราเกิดมาแล้วเราก็ทำงานวงการนี้ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วว่าแล้วพออีก part หนึ่งซึ่งเป็นแบบมันมันเป็น part การเมืองแล้วกัน part การเมืองอันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบว่าเหมือนกับเราก็ต้องนับศูนย์แล้วก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมมากกว่าค่ะแบ่งยังไงก็คือต้องอาจจะแบ่งสมองนิดนึงว่ามันคนละแบบเลยใช
อืม อืมอืมอืมถ้าถามนะวันนี้เราจริงจังด้านไหนในวันเนี้ยละครมันมีอยู่แล้วแต่ว่าเราจะไปจริงจังด้านอีกด้านหนึ่งเลยไหมอย่างเป็นทางการหรือว่า
่ พูดถึงความจริงจังอ่ะจริงจริงเป็นคนจริงจังอยู่แล้วคือทำอะไรคือทำจริงอย่างละครเราก็ทำจริงละครเป็นชีวิตของเราแต่ว่างานการเมืองมันเป็นงานที่เราสนใจมันเป็นงานที่เราเอ่อชอบคือชอบทั้งสองแบบอะค่ะเวลาทำอะไรจะเป็นคนเป็นคนสามารถที่จะทำอะไรหลายๆอย่างได้ไม่ใช่แบบว่าสมมติว่าเราทำอย่างเดียวแล้วคืออีกอย่างหนึ่งเสียอะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นคน manage ตัวเองได้คือเหมือนตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วเวลาเรียนเราก็ทำงานกับ เอ่อกับเรียนไปด้วยควบคู่กันไปเราก็จะต้องทำให้มันดีทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าจริงจังคงจริงจังทุกเรื่อง
อืมอืม อืมอย่างพอตอนนั้นเราไปทำตรงด้านนั้นหลายคนก็เลยเอาสิ่งที่เราเล่นละครไปเอามาเทียบตลอดเวลา
เออ
ไปเทียบเปรียบเทียบ
ตรงนี้เราซีเรียสไหมถึงว่า
อ๋อไม่ซีเรียสอะค่ะหมายความว่าเอ่อการที่เราอยู่เอออาชีพของเรามันคือนักแสดงใช่ไหมแต่ว่าอีกอันนึงมันเป็นอีก
อ่าอ่า
part หนึ่งมากกว่าการเปรียบเทียบมันเป็นเรื่องปกติเออของของทุกคนที่สามารถเอ่อแสดงความคิดเห็นได้เออมากกว่าค่ะไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไร
อ่าอ่า อืมอืมอืม จริงๆพี่อ๋อมเหนื่อยใจไหมกับการที่ชุดว่ายน้ำเราจะมาทุกดราม่าที่เราเป็นพอดราม่าปุ๊บชุดว่ายน้ำก็จะมาเลยมาแบบขุดแบบเออ
ไม่เหนื่อยอ่ะเพราะว่าก็ไปทะเลอ่ะ <laughs> เออฉันได้ชีวิตคืออยู่ทะเล
<laughs> เออ
ไม่ได้อยู่ในเอ่อร้านอาหารหรือว่าห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปว่ายน้ำก็ใส่ชุดว่ายน้ำเป็นเรื่องปกติไม่ไม่ไม่ได้
ต้องทำงาน
ถูกที่ถูกที่ถูกทาง
ซีเรียส ใช่ค่ะก็คือรู้จักกาลเทศะใช่แต่
อ่า
จะเอามาเปรียบเทียบอ่ะอันนี้ก็อืมเราก็ต้องแล้วแต่คนเขาก็ไปไปพูดอ่ะเออแต่ว่าถามว่าเราไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบผิดอ่ะเออเหมือนกับไปทะเลแล้วก็ถ่ายชุดว่ายน้ำไปสระว่ายน้ำว่ายน้ำก็ใส่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม อืมอืม อืมเวลามีดราม่าการเมืองมันหนักไหมสำหรับเราหนักกว่าบันเทิงไหมอะ
ดราม่ามันก็คือดราม่าเอาว่านะมันทุกวงการก็ดราม่ากันหมดแต่ตอนนี้ตอนนี้ทุกคนดราม่าทุกอย่าง
อืม
ใช่ไม่ใช่ว่าจะเป็นเอ่อ ละครเอ่อ นักแสดงหรือว่าแบบอินฟูหรือชาวบ้านอะไรทุกอย่างตอนนี้โลกของเราอยู่ในโลกของดราม่าหมด
มันมีผลกระทบต่ออาชีพการเป็นนักแสดงของเราไหมคะแม่อ๋อมพอเขาแบบ เกี่ยวกับการ
อ๋อไม่ไม่มีอะค่ะไม่ไม่ได้กระทบอะไรมากกว่าค่ะใช่เพราะว่าตอนนี้ทุกคนดราม่าแต่ว่าเราถ้าเกิดเราทำอะไรที่มันไม่ได้ทำเรื่องไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ว่าไม่น่าไม่ไม่กระทบอะค่ะใช่
มันมีผลต่อบทที่เราเลือกไหมครับ
เออไม่กระทบเลยค่ะสำหรับสำหรับพี่อ๋อมไม่กระทบเลยเพราะว่าตอนนี้ก็มีละครสองเรื่องนะคะก็จะมีเรื่องเนี่ยตามหารักที่เธอลืมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องกระบือสื่อรักใช่ของช่องวันเนี่ยค่ะถามว่ากระทบไหมไม่ไม่ไม่กระทบกับเราค่ะใช่
แต่บทก็คือร้ายได้เหมือนเดิมไม่ต้อง
ก็ไลน์ไหมล่ะ
ไม่ต้องเบรกใช่ไหมแม่
อาจจะหยิบอะไร
ไม่
ไม่ต้องเบรกความ
อย่างเงี้ยหรอ
เบรกไม่เบรกมันคือบทบาทมากกว่ามันคืองานงานละครนะคะละครเราก็เล่นตามบทบาท
ร้ายเออ เออ
ซึ่งจริงๆร้ายกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ไม่แล้วเวลาเจออะไรอย่างเงี้ยเราเราเก็บเราแคปเราเตรียมตัวไหม
ถ้ามันล้ำเส้นเกินไปอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
ใช่ใช่
มีผู้เข้ารอบหลายคนไหมครับที่ผ่านมา
ใช่ เยอ
โอ้
เอ
ะ
อแล้วจบท้ายด้วยการ
ฉ่ำเลย ฮะจะไปเรียกเขาอากระเช้าเหรอก็ไม่ค่อยชอบนะชอบเป็นเงินมากกว่า
กระเช้า <laughs> เก็บได้เยอะยังแม่กับกับ มิสอนอหลายๆคน
คอมเมนต์ต่าง
ก็ก็มีมีเยอะค่ะแต่ถามว่าเราบางทีเราก็ปล่อยผ่าน
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นการแสดงความคิดเห็นของแต่ละคนบางบางคนเราก็ เหมือนกับว่าเขาพูดอะไรมาเรารับฟังแค่นั้นอะไรที่ปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านแต่อันไหนที่มันเกินไปดีกว่าเกินเกิน limit
บาบาบา limit ของเราอยู่ตรงไหน
บา limit ถ้ามาวุ่นวายกับครอบครัวหรือว่าลูกเราหรือหรือในคนในครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยมันเกินไป
แต่ไม่ได้ห้ามเลย
แต่กับเราไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยใช่
ๆจริงๆมันมีน้อยไหมเวลาเจอแบบ คอมเมนต์ด้านลบที่มาเป็นร้อยทีเดียวอย่างเงี้ย
คนรักมันก็มีคนเกลียดคนเกลียดมันก็มีคนรักเนาะมันก็เป็นคนปกติอะนะคะใช่ไม่ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนหรือเราเราอาจจะสมมติว่าเราไม่ได้เป็นนักแสดงคนทั่วไปมันก็มีทั้งคนรักคนชอบแต่เนี้ยเรามาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องทำใจไว้ตั้งแต่แรกเลยแหละว่า
อืม
มันก็จะมีคนไม่ชอบนะคนชอบนะถามว่าคนชอบเยอะกว่าคนเกลียดไหมอันนี้ไม่รู้แต่ถามว่า เราไม่รู้ไงเธอเออไม่รู้ว่าใครจะรักเรามากแค่ไหนหรือใครจะเกลียดเรามากแค่ไหนแต่เรารู้แค่ว่าเราอยู่ตรงนี้เรา happy หรือเปล่า happy ก็พอค่ะ
อ่ะแต่ที่ผ่านมาดราม่าเอาแม่ลงไม่ได้เลยนะ
อืม
ค่ะ
แม่ก็แม่ก็สู้เหมือนเป็นโฆษกสาวท่านหนึ่งเลยสู้ทุกดราม่าได้
อ่าใช่ค่ะ
มันมีวิธียังไงที่แบบว่า
มีภูมิคุ้มกันค่ะ
ยังไงบ้างยังไงบ้างเพราะของเราเป็นยังไง
<laughs> อยู่มานานค่ะแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นเพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนตอนเราเด็กๆเราเข้าวงการใหม่ๆแล้วเรามีดราม่าอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบว่า
เออ
sensitive ร้องไห้ไปแต่ว่าพอเราอยู่นานๆเราก็คิดว่าคนรักก็ต้องมีคนเกลียดคนเกลียดก็ต้องมีคนรักมันเรื่องปกติแล้วเราก็คิดว่าทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้แต่เขาไม่ได้มารู้จักตัวตนของเราเออหมายความว่าสมมุติว่าเราไปเจอใครก็แล้วแต่แล้วเขาไม่ชอบที่หน้าเราเลยอ่ะเราก็จะไปห้ามเขาก็ไม่ได้เขายังไม่ได้มารู้จักเราเลย
อืม
พี่พี่อ๋อมมองว่าสองอาชีพนี้มันไปด้วยกันได้ใช่ไหมคะ
มี
อ่าไปด้วยกันได้ไหมก็คิดว่าไปด้วยกันได้อยู่แล้วอะค่ะ ใช
เราอ่ยากด่ากลับไหมครับอันนี้ถามแบบชาวบ้านเลย
ฮะ
เวลาเขาด่าเรา
ไม่
ในมุมตัว
กลับมาเราอยากจะแบบ เหมือนในละครสวมวิญญาณ
โต้ตอบโต้เลยไหม
อ่าถ้าเป็นตัวละคร
อะสวมวิญญาณเป็นนางร้ายแล้วปากแดง
เอาจริงๆนะ เป็นคนที่แบบว่าเวลาโกรธแล้วว่าจะเงียบ
เก็บ
ไม่เชื่อใช่ไหมคะ
ไม่
ทุกคนดูเงียบเหรอก็นี่เงียบอยู่
ไม่ ไม่เท่าไหร่
นี่ไงกำลังเงียบ
เป็นคนโกรธแล้วเงียบอ่ะ เป็นคนโกรธแล้วไม่ด่าด่าไม่เป็น ยกเว้นเวลาเล่นละครแล้วอ่านบทอะด่าได้เป็นคน
เคยเอาเคยเอานางร้ายในเรื่องมาอยากแบบว่าด่าคอมเมนต์นี้แบบ
ฮะ เอาด่าไม่ออก
อ่า
คิดคิดไม่ออก ต้องต้องมีสคริปต์
อ่า
อ่ะต้องมีสคริปต์สมมุติว่าอะไรในละครที่ด่าประมาณสี่หน้า
อ่าได้
เล่นได้เลยแต่พอชีวิตจริงสมมติว่าใครมาด่าเราเราอยากด่ากลับแล้ว
อ่า
ด่าไม่ออก สมมติโกรธกับสามีอย่างเงี้ยอ่ะเราอยากด่าเขาแต่เราก็ด่าเขาไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณเนี้ยเงียบเป็นคนเงียบ
อ่า อ่า แล้ววิธีจัดการตรงนั้นยังไงตอบโต้กลับยังไงถ้าเราเงียบ
ก็ปล่อยผ่านเป็นคนเป็นคนคิดบวกค่ะ
พร้อมบวกหรือคิดบวก
ของบวกนะ
ไม่ฟังไม่ค่อยได้ยินพี่อ๋อม
มันบวกบวกเหมือนกันนะพี่
แม่
พร้อมบวกด้วยแต่ว่าเป็นคนที่เป็นคนไม่ชอบเอาอะไรเอาเก็บมาคิดอ่ะเป็นคนสนุกสนานเป็นคน
อ๋อ
happy กับชีวิต
อ่า
ชอบชีวิตมีความสุข
อ่า
เออไม่ชอบอะไรเครียดๆไม่ค่อยชอบด่าใคร
อ่า อ่า
เออแต่ถ้าเกิดด่ามาก็ก็เก็บ
อ่า
เก็บหลักฐาน
อ๋อ
ไม่ได้ด่ากลับเนาะเก็บหลักฐาน
ไม่ได้ด่าครับแต่เก็บหลักฐาน
เก็บหลักฐานเก็บหลักฐานฉ่ำอืม
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
โอเคพี่อ๋อม
ขอบคุณพี่อ๋อมค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปก่อน
อ๋อขอโทษค่ะ
พี่อ๋อมพี่อ๋อม